จัดมาแล้วนะตัวท็อปรุ่นพิเศษนะครับ 2.0G Extremo นะครับหัวฉีด D4S นะครับสีขาวมุกรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะครับ สวยๆ แบบนี้นะ มาพร้อมชุดแต่งพร้อม diffuser นะครับดิสเบรก4ล้อ ภายในสีดำนะภายในสีดำเดี๋ยวให้ดูแว็บหนึ่งเดี๋ยวให้ดูแว็บหนึ่งนะครับอย่าพลาดคลิปนี้เลยนะ รถสวยๆเบาะไฟฟ้าคู่นะครับ รุ่นนี้คือ Extremo แท้ปี 15 ราคาพิเศษ 619,000 บาทนะครับ 619,000 บาทนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้กลับมาแล้วนะกับรถสวยๆนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เนสออโต้นั่นเองนะครับ วันนี้เอา Toyota Camry นะครับ จากคลิปที่แล้วเป็น Altis S Sport Option เนาะนะครับ วันนี้เอา Camry Extremo มาเลยนะครับ ตัวนี้รถที่ซื้อมาพร้อมกันนะที่ผมแจ้งนะครับ ก็คือซื้อมาจากเจ้าของเดียวเนี่ยขายให้ผม 2 คันเลยนะครับ คันนี้เป็น Extremo สีขาวนะครับ ปี 2015 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ Extremo ปี 15 นะครับ ตัวก่อน Minor Change นะครับ รถสวยๆ ป้ายแดงมือเดียว คันนี้เลขไมล์90,000 กิโลนะครับ ราคา 619,000 บาทนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวพลาดคลิปนี้เลยว่า 619,000 บาทนะครับ FC จะได้รถแบบสวยๆ แบบนี้ไปใช้นะ ผมบอกเลยว่ารถแบบนี้มีอีกเยอะนะครับ ตอนนี้ซื้อเข้ามาเมื่อวันก่อนนะครับ เป็น Extremo แท้ตรงรุ่นนะครับ สีขาวมุกไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ เซ็นเซอร์หน้า 2 จุดซ้ายขวานะครับนะแล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้เลยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์เนี่ยจะมีที่ครอบเป็นชุดแต่ง Extremo นะครับ จะมาเต็มคันแบบนี้นะ เป็นสีเทานะ สีเดียวกับตัว Nürburgring เมื่อสักครู่นะครับนะ รถสวยๆ ป้ายแดงมือเดียวอีกแล้วนะครับนะเจ้าของก็จะเปลี่ยนรถทั้งบ้านเลยเขาก็ขายทีเดียว 2 คันเลยนะครับ รถการันตีโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ ตรวจสอบประวัติได้นะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ คันนี้คือ Extremo สีขาวนะครับ รถสวยๆ Extremo นะ สังเกตง่ายๆนะหนึ่งเนี่ยจะมีกันชนที่เป็นชุดแต่งนะครับ แล้วก็ชุดสเกิร์ตนะ แล้วก็เป็นล้อแม็กนะ ที่เป็นล้อแม็กลายพิเศษของ Extremo นั่นเองนะครับ คันนี้ผมบอกเลยถ้าใครสนใจนะรีบโทรเข้ามานะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ ตัวนี้เป็นรถบ้านนะที่ผมคือหลังๆ ไม่ใช่หลังๆสิ คือจริงๆ มันจะมีช่วงที่มันสลับกันนะ จะมีรถที่เป็นประมูลหน่วยงานบ้าง แล้วก็จะเป็นรถบ้านบ้างนะครับ วันนี้เอารถบ้านซื้อเงินสดไม่มี VAT เข้ามาให้นะครับ Extremo นะ สังเกตล้อแม็กเห็นไหมครับ จะเป็นสีดำด้าน แล้วก็ปัดหน้าเงานะครับ คันนี้ก็รัดด้วยยาง Bridgestone Ecopia เลยนะ ยางปี 2020 เหมือนตัว Altis นั้นครับ แล้วก็มีชุดสเกิร์ตด้านหน้านะยาวไปถึงด้านข้างนะยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับ คันนี้รถสวยๆนะเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างนะครับ ส่งไปเก็บงานรอยหินนิดหน่อยนะครับ เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับนะขนาดยางเป็น 21555 R17 นะครับแม็กตรงรุ่น Extremo นะครับรถสวยๆนะ เครื่องยนต์นะเป็น Duo VVTi นะเป็น VVTi W ตัวนี้เป็นตัว 8 หัวฉีดนะครับ เป็นคล้ายๆตัว 2.0 D4S นั่นแหละนะครับ เป็น 8 หัวฉีดนะครับ มีระบบ blind spot ให้เรียบร้อยนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ แล้วก็ตัวกันสาดที่เป็นแบบพรีเมียมนะกันสาดที่เป็นเหมือน 2 step แบบนี้นะ กันสาดที่เป็น2 step นะเป็นกันสาดเหมือนตัวพรีเมียม นะครับแล้วก็เสา A เสา B ก็จะเป็นสีดำสีดำเงาแบบนี้เลยนะกระจกก็จะเป็น Toyota แท้ นะครับพร้อมชุดสเกิร์ตกุญแจ smart keyless 2ดอกนะครับพร้อมชุดสเกิร์ต ของ Extremo นะด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นกันนะครับรัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ รัดด้วยยาง Bridgestone Ecopia นุ่มๆนะยางพวกนี้นะเหมาะสมกับรถที่เป็น premium car นะครับ นะสีมันอาจจะเหลืองนวลๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันช่วงเย็นแล้ว นะเวลาก็จะ 4-5 โมงแล้วนะครับ นะอดใจไม่ไหวนะก็อยากให้ FC ได้ดูรถสวยๆก่อนนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมี 4 จุดนะครับมี 4 จุดพร้อมชุดแต่งที่เป็นชุดยาวแบบนี้นะครับยาวไปถึงด้านหลังแล้วมีตัว diffuser ด้านล่างที่เป็นสีขาวมุก เป็นสีเดียวกับตัวรถนะตัดกับสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ปลายท่อออกคู่เลยนะ Extremo นะครับปลายท่อคู่ นะครับปลายท่อคู่นะรถสวยๆเซ็นเซอร์ 4 จุดพร้อม diffuser ปลายท่อคู่นะโอ้โหเท่มากเลยอะนะครับถ้าเป็นตัวใหม่ๆนะเครื่องยนต์ 2005 ถึงจะเป็นตัวท่อคู่นะครับแต่คันนี้เป็นรุ่นพิเศษ นะครับ Extremo โลโก้อยู่ครบนี่นะครับเป็นหัวฉีด D4S นะครับเป็นหัวฉีด D4S นะครับเครื่องยนต์ 2.0 นะครับมี ducktail นะมี ducktail ก็คือหางหลังตรงนี้นะครับเป็น ducktail นะเป็น ducktail สวยๆนะครับไฟท้ายเป็น LED นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดไส้นะครับกับรถโครงสร้างเดิมๆแบบนี้ นะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากได้ตัว Extremo ก็โทรเข้ามานะครับที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับเบาะภายใน Extremo เป็นสีดำหมดเลยนะครับพร้อมแอร์ด้านหลังนะครับหลังคาเป็นสีเบจ นะครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับใครสนใจรถสวยๆก็ติดต่อเข้ามานะมีม่านนิรภัยด้านข้างให้เรียบร้อย นะครับม่านนิรภัยอยู่ตรงนี้ นะคันนี้เลขไมล์ 90,000 นะคันนี้เลขไมล์ 90,000 นะครับพรมเพิ่มทุกอย่างยังเป็นของ Toyota อยู่เลยนะ ยังเป็นของ Toyota อยู่เลย นะแอร์ด้านหลังนะครับมีแล้วตัวนี้เป็นลายไม้ นะครับเบาะเป็นสีดำนะครับ นะ พร้อมม่านหลังไฟฟ้านะครับตรงรุ่น Camry จะมีม่าน นะกันแดด นะครับแล้วก็ที่เท้าแขน นะที่เป็นสีดำขนาดใหญ่พร้อมที่วางแก้วน้ำ2จุดแบบนี้ นะที่วางแก้วน้ำ2จุดแล้วก็สามารถเปิดไปหยิบของด้านหลังได้ นะอย่างนี้เลยนะ Camry ก็จะมีบางรุ่นนะที่มีบางรุ่นก็ไม่มีนะน่างงเหมือนกันนะครับแต่ถึงยังไงนะคันนี้คือ Extremo นะครับมันต้องพิเศษแน่นอนอยู่แล้วนะมันต้องพิเศษแน่นอนอยู่แล้วนะครับเบาะไฟฟ้าคู่นะครับเบาะไฟฟ้าคู่กระจกออโต้4บาน นะครับรถคันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวของแท้นะครับนี่ปี 2015 แผ่นเพจติดโลโก้โตโยต้าทาบไว้อยู่เลยนะครับรถใหม่มาก นะครับรถใหม่มากๆคันนี้ นะครับนะซอกคงซอกแก้มสวยงามตามท้องเรื่องนะครับเพราะว่ามันเป็นรถป้ายแดงมือเดียวเนาะ นะครับราคา 619,000 บาทนะครับ 619,000 บาทกับ Toyota Camry 2.0 G D4S นะครับ Extremo นะหน้าจอ Navi นะปกติ 2.0 จอจะไม่ใช่ Navi นะแต่เพราะรุ่นนี้เป็น Extremo นั่นเองนะครับก็จะเป็นจอ Navi touch screen นะครับระบบแอร์เป็น Dual Zone นะเป็น Dual Zone นะครับมีปุ่มเปิดปิดม่านหลัง power outlet มีให้นะเกียร์จะเป็นเกียร์แบบขั้นบันได นะเกียร์ถุงจะเป็นพวกปี 16 17 18 นะที่จะเป็นเกียร์ถุง นะครับคันนี้เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะ คอนโซลตรงกลางเป็นสีดำนะพร้อม wireless charge นะครับรถสวยๆนะ Toyota Camry นะครับ กับตัว Extremo ตัวนี้นะถ้าใครสนใจนะครับรีบโทรเข้ามาเลยนะเดี๋ยวผมเปิดตัวฝาท้ายให้ดูแล้วก็เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันเนาะจะได้ตัดสินใจได้เลยนะครับว่า จะเอายังไงนะกับตัวรถสวยๆแบบนี้ นะครับโครงสร้างฝาท้ายนะครับดูนะครับมีรอยนิดนึงนะครับตรงนี้เม็ดอาร์คเดิม นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเม็ดอาร์คโรงงานเดิมอยู่ครบ นะครับเนี่ยรถสวยๆนะซีลเดิม นะครับห้องเก็บสัมภาระก็แน่นอนเหมือนเดิมรถ Luxury Car ที่เป็น premium car ขนาดใหญ่ ก็จะมีบล็อกเก็บไม่ว่าจะเป็นหูลากเองนะฮะ ล้อยางอะไหล่นะครับหรือว่าจะเป็นตัวแม่แรงแล้วก็ตัวปั่นแม่แรงก็จะมีให้หมดเลย นะครับนี่นะโหล้อแม็กนะเดี๋ยวผมปรับสภาพให้นะทั้งหมดเลย นะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาจริงๆนะครับคันนี้ นะโครงสร้างด้านท้ายนะเดิมครบทุกจุดนะครับทางลงทางน้ำเป็นอาร์คเดิม นะครับแต่ผมพาไปชมตัวห้องเครื่องนะจริงๆห้องเครื่องก็เป็น 2.0 ตัว D4S ปกตินะครับ นะเบาะไฟฟ้าคู่นะคันนี้เบาะไฟฟ้าคู่นะครับรถเพิ่งเข้ามาพวงมาลัยนะเป็นตัวพวงมาลัย minor change นะเห็นไหมฮะ minor change ปกติปี 15 16 พวงมาลัยจะเป็น 4 ก้านแต่พอเป็น Extremo พวงมาลัยเหลือ 3 ก้าน นะครับเป็น 2.0 แต่มีล็อกความเร็วเห็นไหมนะแล้วก็พวกปุ่ม control หน้ารถอยู่ครบเลขไมล์ 96,624 กิโลนะครับไฟหน้าเปิดปิดออโต้ปุ่ม push start กุญแจ smart keyless 2 ดอก นะครับแล้วก็มาพร้อมเกียร์ระบบเกียร์ paddle shift นะซ้ายขวาเลย นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับ Camry ก็คือพวกนี้ นะ traction control blind spot นะ parking sensor อะไรทุกอย่าง นะเป็นระบบ ช่วยเหลือความปลอดภัยนะสะดวกสบายแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ ต้องการรถสวยๆแบบนี้นะเจ้าของบ้านนี้ใช้แต่สีขาวแล้วซื้อมา2คันก็สีขาวนะครับ นี่เลยนะห้องเครื่องของExtremo นะเป็น 2.0G นะ VVTiW นะครับรถสวยเนียนตา นะ ฝาโครงฝาเครื่องฝาวาล์วไม่มีเปิด นะครับ ช่วงล่างเดิมนะโครงสร้างเดิม นะครับคัดทรงคัดซีนะสวยใสแบบนี้ นะครับรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วย1 ปีเต็มๆนะครับกับ ผมเนททอโต้นะครับใครสนใจรถรุ่นไหนนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับว่ายังอยู่ไหม นะตอนนี้ผมบอกเลยตัวปาเจโร่สีน้ำตาลนี่ก็หนักมากนะลูกค้าโทรมาทุกวันวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า5สายนะคันนั้นขายไปแล้วนะครับกับปาเจโร่น้ำตาลนะถ้าใครติดตาม channel อยู่นะครับฝากไว้ด้วยนะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่สวยมากๆนะครับกับ Toyota Camry นะ 2.0 ตัว G Extremo นะครับปี 2015 นะครับตัวรถ standard แท้เดิมโรงงานรถบ้านป้ายแดงมือเดียวไมล์ 96,600 กิโลถ้าใครสนใจรีบโทรเข้ามาก่อนเลย นะครับผมบอกเลยว่าสวยๆแบบนี้นะครับพลาดไม่ได้